สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับวันนี้เดินทางมาหาพ่ออ้วน นะครับท่านผู้ชม มีถามกันเข้ามาหลายนะครับเลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็เดินทางมาแล้วพี่น้องนะครับบ้านพ่อเพิ่นอยู่ ด้านใน นะครับ อ่ามีงวดเขางวดหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็ถามมาเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าบ่ไปหาพ่ออ้วนบ่นะครับมื้อนี้เดินทางมาแล้วนะครับจังไปฟังน้ำกัน นะครับอ่าไปเบิ่งน้ำกันเลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับท่านผู้ชม งวดแม่นก็ถือว่าเดินดีนะครับงวดบ่แม่นก็บ่เข้า <laughs> นี่แหละครับบ้านพ่อเพิ่นโอ้แดดท่านผู้ชม อ่า เอาจังเข้าไปฟังไปชมน้ำกันพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้ว นะครับ งวดที่แล้วนี่หลุดอยู่พี่น้องนะครับ งวดหลุดคือหลุดอ่า ท่านผู้ชม คือได้ถือไอ้หนังสติ๊กยิ่งอย่างน้อ เออยิ่งอย่างน้อ เป็นจังไดขาเก็บขาบริจังไดพอคือยัง อ่า อ่า เดี๋ยวได้เฮ็ดบัตรพิการแม่เพิ่นว่า
ว่าจะสั่นเนาะบาดนี่
เออ โอ้พุ่นน่ะ ปลูกผักบุ้งพร้อมมาแม่ทั้งพุ่นน่ะ
มันปลูกหน่อยๆมันล่าม
ป๊าดผักบุ้งคืองามเลยพี่น้องเห็นบ่
เก็บไปเก็บไป เก็บไปพัดไปลวกเลยนะ
โอ้ยบ่อืมอืมเอาสวัสดีครับพ่อ
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
อ่า
ว่าสิบ่มามาอยู่ตัวนี่
มา
มาคือเก่าล่ะพ่อ
พี่ละมาใกล้ๆมือพี่ละ
จักแล้วเลขบ่เข้าเนาะ
อ่า ถือได้ถือหนังสติ๊กยิ่งหยังล่ะนี่พ่อ
วิ่งมามันบ่ได้ยิงแล้ว
ยับบ่ได้ทำลายบ่ได้ที่พ่อเด้อ
วิ่งมา
สุนัขนี่ทำลายบ่ได้เด้อเออเขาเจะมีพรบคุ้มครอง
เอ้ พอเราบอกมาที่
แม่นครับผมไอ้พ่อเพิ่นครูซื้อธรรมชมบ่ได้ยิ่งดอกถือครูเอออืม
โอ้ย เอาเลขมาอ้างรถ
เอาเลขมาอ้างเพิ่นบ่
อืมมันสิออกบอกอะไรรอบนี้
เออ งวดที่แล้วนี่บ่เขานะพ่อนะ
บ่เขาบ่เขา
เออพี่น้อง
อาทิตย์แล้ว
งวดเขางวดหลุด
เอองวด
นะครับ
เอานี่ละงวด
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่ดิพ่อ
ที่ถามว่านี่บ่
อืม เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าบ่ไปหาพ่ออ้วนบ่สั่นก็เลยว่าไปพุ่นละไกลๆมือจังจะไปหาพ่อคือเก่า
นั่ง เดี๋ยวอ๋อ
อ่า แม่ฝันดีบ่แม่
นี่ละ ฝันบ่บ่ฝันอะไรบ่มื้อนี้
จำบ่ได้
อืม
ฝันจำบ่ได้คือได้ยางเป็นยังไงเจ็บขาบ่พ่อเป็นยังไงเจ็บขา
เจ็บขาแล้ว อืมหานกระเพกกระเพก
เออพี่น้อง
มันเข้าเสียมนี่ไหมเข้านี่
เฒ่ามาแล้วมีแต่โรคเป็นบ่พ่อ
โอ้ยตลกงาน
อย่าว่าแต่พ่อดอกผมก็คือกันโอ้ย
เข้านี่ย่างบ่ไหวเด้
เออ ก็บ่แม่นอายุน้อยเลยพี่น้องบ่าวเฒ่าก็สี่สิบหกแล้ว
ย่างไก่ อืมอยู่
นะครับลังมือก็คือกันเจ็บขาเป็นขาเป็นแม่นครับ
อยู่ขาติ อืม
อืม
โอ้พร้อมลูกชายใหญ่บ่
ลูกชายใหญ่เท่าไรเลยแม่
เกิดศูนย์เกิดยี่สิบ
เกิด สองศูนย์
อ๋อผมผมสองหนึ่ง
โมสองหนึ่งเกิดรุ่น
เออ ลูกชายใหญ่เกิดก่อนอยู่ปีหนึ่ง
อืมอืม
อืม งวดที่เรา เอฟซี
ไส้กลาง
เขาเจ้าฝันเกี่ยวกับผมเขาเจ้าก็ถามอยู่ดิ
อืม
บ่าวเฒ่าโอ้ยสั่นเอาแต่อายุเจ้าสี่หกว่าสั่นเสียดาย
อืม
เออเพิ่นพิมพ์มาฮอดมาถามมาเกิดพศเท่าใด
คือเอา คือเอาแต่ห้าศูนย์ ฝันได้แต่ฝันได้แต่ห้าศูนย์
ฝันในทหารศูนย์บาวเอาเลขประจำว่า
โอ้ย
เออเลขประจำบ่าวเฒ่า
เออ
ขาดบ่ได้
เอา
ห้าศูนย์เอาเพิ่งเลขท้าย
พ่อ
เอาพี่น้องพ่ออ้วนได้มาแล้ว
รถเอานี่ละ ได้มาแล้วนี่เอาเก่งๆเลยรอบนี่
นี่ อ่า
สิบ่มาอยู่บ่เก้านี่
โอ้ตรงกันกับไอ้ตรงเก้านี่ตรงกันกับพ่อเหลี่ยม
อืม นั่นแล้ว นั่นแล้ว
อ่าเพิ่นยังว่าโอ้มาหา
คน
พ่อพ่อศาสตร์อยู่สั่นพ่ออ้วนอ่า
เออ เออ
เพิ่นให้มาเลขวิ่งของเพิ่นหนึ่งกับเก้า
โอ้
เอา
เอา
คือตัวเก่าบัดนี้พ่อ
จักแล้ว
อ่า
มาจังซี่ก็แม่นตัวเก่าเลย
มันจะออกตัวเก่าอีกบ่พี่น้อง
เออ
หลักหนึ่ง
มันยังมาอีกสิ
หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหก หลักเก้า
เออ
เก้าสอง เก้าสี่
อืม
เก้าหก
นี่เอาเด่นเลยสองคู่นี่เก้าละเก้า
อื ม
เก้าสองกับเก้าหก
อืม อ
อื
ืม
รอบ
มค่ะ
เออ
เน้นหลักเก้า
อืมขันเก้ามากอะมีสองตัวนี้
อืมโอ้แต่ว่าพอพอเหลี่ยมนี่เพิ่นกับฟันมาเลยที่พอเพิ่นว่า
เก้าสอง ฟันฟันสองกับหก
เพิ่นฟันเก้าบอเพิ่นว่าเก้า
อืมเก้า
เพิ่น
อืม
มากแล้ว
ว่าถ้าบ่ติดเก้าบ่ถูกเด้อซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
อืมแม่นอยู่แต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นเน้นเก้าหก
เก้าหกตีโอ้ยแม่นเข้ากันพอดี
กับหกสอง เก้าสองกับตรงกับของเพิ่นอยู่แล้วพ่อ
เออเก้าสองกับนี่แหละ
อืม
คัก
เก้าสองตรงกับเพิ่นเพิ่นอยู่
มา
ไทยเด่นเด่นเก้าเห็นบ่พ่อ
เออเรื่องเก้าเพราะว่าสองกับหกนี่ต้องมาอยู่แล้วนะ
เน้นคือเน้นเก้าสอง
อืมแต่ว่า
กับเก้าหก
อืมคันเก้ามากก็บ่ถือแล้ว
เอ้า เลขตรงกันกับพ่อศาสตร์ไอ้พ่อเหลี่ยมตัวนี้
พ่อเหลี่ยมที่
เออพ่อเหลี่ยม
อืม
พี่น้องเขาเดินดีที่เพิ่นมา
พ่อเหลี่ยมมันทางยางนะ
ทางยางพ่อเหลี่ยมทางยาง
เอ อเฮียนบ้านนี้ทางยาง
ครับผม พ่ออ้วน ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
เอาลองมึงดูรอบนี้บ่เขาบ่หัน
อ่า
บอกเขาก็บ่ถือ
<laughs> เออ
เจ็ดกับเก้ากันถ้าเจ้ามานำกันบ่พอมาว่าซั่นเขาก็ใส่ใส่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็บ่ไกล
อ่า วิ่ง
เรียกออก
หนึ่งกับเก้า
เออเรียกออกต่ำๆเนาะ
บนล่างนะพอเนาะ
เออเอาหมดล่าง
อ่า หนึ่งสองจะมาตกเก้าอีกบ่นี่
เออเอาหามัน มันมาสินะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เออหนึ่งหก
หนึ่งหกนี่กระดังนะเด้อท่านผู้ชมเด้อหนึ่งหกนี่กระดังแล้ว
หนึ่งหก
เก้าสอง
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าหก
เก้าหก
นี่ละ
อืม
บางนี่
นี่ ท่านผู้ชม
กาแดงขีดเลยสองเก้าสองเก้าหก
ของพ่อย่าวนี่เพิ่นเด่นตัวใดผู้นี่ผมจำบ่ได้
จำไม่ได้ที่มาหาแล้วเนาะมาแล้ว
อืม มาแล้ว เน้นเก้าที่ว่า
อืมเก้า
เน้นเก้าเด่นที่เก้าสอง
เก้าสอง
กับเก้าหก
เก้าหก
อ่า
เก้าโคโรสองคู่นี่ละ
อืม ตัวหนึงนี่เป็นตัวร่องท่านผู้ชม
แม่นอยู่
จะมาหนึ่งสองตัวเก่าอีกบ่จะมาอืม
จักเดือนนี่มาตัวใดวะ
อ่า นี่ท่านผู้ชม
ลูกหมานบ่ว่าหั่น
บ่หมานแม่งวดเมื่อกี้บ่หมานเลย
บ่มาเลยติ
อืมท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ก็เบิด
อืม
บ่มานคือกันล่ะหาซื้อกัน
หลายร้อย
ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้
เออ งวดนี้เน้นเก้าเล่นบ่พ่อ
เออเน้นเก้า
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นี่หาผู้ใดมักน้ำพอเพิ่นก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับ มีสามตัวบ่พ่อมักบ่สามตัวนะ
สามตัวติ
อืมมีบ่
สามตัว
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นดู อืม
เดี๋ยวมันสามตัวนี่
อ่าเดี๋ยวสองตัวให้ถูกก้อนติพ่อ
อืม
หาหยังบัดนี้พ่อ
อืม
หาเบอร์ไผหาหยังไผ
เอาก็ว่าได้หา
อืม สามตัวตัวไหนมาบอกผมด้วยนี่จะเฝ้าหา
น้อง
หรือเบอร์น้องสาวบ่
สามตัวบ่
อืม
สามตัวก็ ห่วยเจ็ด เจ็ดเก้าสองลกเลย
โอ้
อืมตัวเก้าสอง
อ่าเจ็ดเก้าสองเลย
อืมหลักร้อยเจ็ด
หลักร้อยเจ็ดท่านผู้ชม
เออเห็นแต่ใต้เรื่อง บ่ถือ
อ่าหาผู้เพิ่นมักนะพอเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นแล้วแม่นแล้วสามตัวเดียวให้แล้ว
อืม สามตัวเดียวให้เลย
อืม
หาผู้ใดอยากถามหาสามตัวหลักร้อยเจ็ดที่พอ
เออ เออหาซื้อลอตเตอรี่ความรอด
หลักร้อย
อืม ร้อย
เจ็ด
อืมอืม
อ่ะพี่น้อง
เยอะฮะ
ผู้ใดมักคู่อื่นก็เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าสี่เอาเจ็ดหลักร้อย
เออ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 เห็นละร้อย
นะครับ อืม แคปหน้าจอได้พี่น้องพ่อคนเดียวให้เจ็ดเก้าสองหางเดียว
อืมหางเดียวเลย
นะครับสามตัว อ่า นี่ ผู้ใดมักสองตัวกับพี่น้อง
อืม
หนึ่งสองกันมันออกแล้วว่ามักกระตัดนะพอเนาะ
เออก็ตัด
เอาแต่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
เออสี่
หนึ่งหกกะไม้แห้งแล้วช่วงนี้
สี่หนึ่งหกมาแห้งสิ
แต่หนึ่งหกนี่เป็นเลขดับเส้นดิน
อืมอืม
นะครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง
อืมบ่แน่อาจจะออก
บ่แน่ได้มาได้นะครับอ่าหลักเก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหก
เก้า อืม
นะครับ
เก้ากับเก้ากับหกนี่มันเขาก็ว่าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อืมปีนขึ้นปีนลงกันวะ
อืม เจ็ด
อืม
เก้าสอง
คือบางหันละอันสามสามเก้ากับสามห้า
อืม
ซื้อแล้วบ่ถือ
อืม
สามเก้าเขาว่าปีนลง
เป็นโรคเป็นซับไอเป็นเป็นสามหกสำนะพอเนาะ
เออ เออเออปีนหัวลงว่าซั่นอัน
อ่า
เอาหัวคืน
เออ
อ่า
อืมปีนหัวลงกันสามเก้าน่ะมันก็เป็นสามหกว่า
อืม อ่า
ค่ะ
ซั่นเขาก็ซุมเขาถือเขาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะล่ะ
อ่า อ่าเอาพอ
เออ
ฝันเนี่ยปะ
ฝันนี่บ่คือดอก
เมื่อคืน <laughs> เอาเลขคำนวณนี่แหละนะพอเนาะ
เออแต่นอน นอน นอนเออนอนตื่นเด้อ
อ่านอน
อืมกันตีหนึ่งตีสองแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วที่พอเอาคือตื่นไว
เออตื่นแล้วนอนบ่หลับอีก
ผมน่ะ รับยากพุ่นจะรับตีนึงเออ
โอ้โห โอ้บัดไปรับไปรับทีหนึ่งติ
แต่หัวเว้นมันบ่หลับ
บ่หลับ
อืม
วันเด้อคุณจังหลับ
อืมเด็ก
กัน
อ
แม่นี่ยายนี่อันนี้
ื ม
รับแต่สามทุ่มไปแล้ว
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับ
เอาเอาเสร็จแล้ว
พ่อเพิ่นเด่นให้ตามนี่
เดินละคักละบานรอบนี่
คักเต็มโน่พ่อ
อืมไปซื้อรถ
มักเก้าพ่อเพิ่นว่า
เอฟซี เอฟซีมาเก้าละไร
อืม เพิ่นมักเก้านะครับพ่อเหลี่ยมก็ว่าเน้นเก้ามีเก้า
อืม อืม
นะครับกระเด็นมาหลายอาจารย์หลายสำนักนี่ท่านผู้ชมเด้อเก้านี่
เออแม่นอยู่
นะครับบ่าวเฒ่าก็ยังมักเก้าแต่ว่าบ่าวเฒ่ามักนี่ไม่พอ
อืม
เก้ากับหนึ่งจะบ่มานำกันบ่
โอ้โอ้เก้าหนึ่ง
อืม
ว่าแน่
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
ว่าแน่ เก้าหนึ่งอีกที
เออท่านผู้ชม
อืมคืออยู่ มันก็สิรุดไปจั่งซั่นละ
จะบ่มานำกันบ่
อืม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
แต่มันก็แน่นอนอยู่นี่เนาะแต่เพราะมันเป็นเลขตัวเก่า
ครับ อืม
กับมันกับสามเก้าสามมันสิมันถึงเป็นตัวเก่าจังซี่นะ
อืม วิ่งหนึ่งกับเก้าด้วยท่านผู้ชมเด้อ
หกนี่หกแน่นอนหก
อ่า วิ่งหนึ่งกับเก้าเด่นที่เก้านะครับบนล่าง
อืมอืมอืม
นะครับ หลักหนึ่งกับหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ
มันออกมันออกย่ำใดมันเอาตัวเก่ามาใส่หรือไหม
อืม หลักเก้ากับเก้าสองเก้าสี่เก้าหกพ่อเพิ่นเน้นที่เก้าสองกับเก้าสี่ไอ้เก้าหก
อืม
นะครับสามตัวหลักร้อยเจ็ดเจ็ดเก้าสองนะพ่อเนาะ
อืม อืม ตัวนี้บนตัวนี้ล่างเนาะมันใส่กันแต่ก็เอาดอกดีดี
อืม อืมมันจะบ่เป็น
แมนอยู่สิบหกแมนอยู่เออเออเออ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าซะบ่ละพ่อ อืม
หกหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าไหม
อืมอืม
อืม
มักมักอยู่ที่
ผู้ใดมักหนึ่งเก้าก็จับเอาเนาะพ่อเนาะ
เอาหกหนึ่งเก้าจับเอา
บ่าวเฒ่าก็มักอยู่ที่หนึ่งเก้าพ่อ
อืมอืมซื้อลอตเตอรี่พร้อม
อืม แต่ว่าพ่อมักคู่ใดนี่เนี่ย
มัก
อืม
ก็มีแต่เก้าสองนะอันนี้ล่องเลยซื้อหกื
อ มมักคักเก้าสองที่พ่อ
อืมมักเก้าสอง
อืม
ซื้อก็ไปซื้อเก้าสองนี่แหละคันซื้อ
อืมหาลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะ
อืมค่ะ
อืมอืมอืมเจ็ด
อืม
มักเก้าสอง
เก้าสอง
มักเก้าสองเจ็ดเก้าสองพี่น้องสามตัว
อืมเจ็ดเก้าสองสามตัว
นี่ครับเจ็ดเก้าสองหางเดียว นะครับอ่า บอกให้พ่อเพิ่นจับเพิ่นเลยว่าเอาหลักร้อยเจ็ดใส่
อืมเจ็ดใส่
นะพี่น้องหรือผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆก็จับใส่
อืมแมน
แคปหน้าจอท่านผู้ชม
เออแมนอยู่
เอา
เอา
ขอบคุณพ่ออ้วนนะพ่อให้
เอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคให้มาน
าคุณ
พ่ออ้วน
ขอบคุณครับแม่
หวัดดีหวัดดี
ค่ะให้โชคได้มาน้ำพ่ออ้วน
ครับผมสวัสดี
โชค
เด้อค่ะ
ครับผม
ดีโชคดีปัง